สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการค้นหาแล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเลยคือในช่วงวัยรุ่นนะคะ มันมีหลายแง่มุมมาก ทั้งเรื่องศักยภาพ ความต้องการ หรือว่าเอิ่มการสร้างความสำเร็จพัฒนาการต่างๆด้วย ซึ่งข้อมูลที่เราจะหยิบมาคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อคู่มือค้นหาและเข้าใจตนเองของโครงการ To be number one นะคะ เป็นฉบับปรับปรุงล่าสุดเลย แล้วก็มีเสริมจากบทความเกี่ยวกับเรื่องแรงจูงใจเชิงบวกกับการประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเหมือนมาสกัดแก่นความสำคัญสำคัญนะคะ จะได้ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วก็เอ่อเส้นทางการเติบโตของเราได้ดีขึ้น เริ่มกันตรงจุดแรกเลยไหมคะ เรื่องการรู้จักตัวเองเนี่ย เหมือนเป็นคำถามตั้งต้นเลยเนาะว่า เอ๊ะจริง ๆ เราเป็นใครชอบอะไร มีความสามารถด้านไหนอะไรแบบเนี้ย
ครับ เรื่องความสามารถหรือศักยภาพเนี่ยเอ่อก็น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาชี้ว่ามันไม่ได้มาจากแค่เรื่องพรสวรรค์ หรือว่าพันธุกรรมอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสิ่งแวดล้อม การเลี้ยงดูประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเออมันมีส่วนหล่อหลอมเราเยอะมาก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเอ่อแหล่งข้อมูลเขาเน้นเลยว่า ความเชื่อของเราเองนี่แหละครับ ความเชื่อที่เรามีต่อศักยภาพของตัวเองเนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเราเชื่อว่าเออเราพัฒนาได้นะ มันก็มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ
ค่ะ หมายความว่าทัศนคติที่เรามีต่อตัวเองนี่ส่งผลมากๆเลยสินะคะ แล้วทีนี้อะไรล่ะคะที่มันเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก
แล้วก็ขั้นสูงสุดเลยก็คือการได้แบบใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่อะนะครับ สิ่งที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลคือ เขาบอกว่าการทำความเข้าใจว่าตอนนี้เราขับเคลื่อนด้วยความต้องการขั้นไหนอยู่เนี่ย มันจะช่วยให้เราตั้งเป้าหมายได้สอดคล้องกับตัวเองมากขึ้น คือไม่ใช่แค่ทำตามๆคนอื่นไปเฉยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพอเรารู้ว่าอะไรผลักดันเราอยู่ข้างใน ก็จะกำหนดทิศทางได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่เรื่องความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ แล้วแหล่งข้อมูลเขามองเรื่องความสำเร็จว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับ เขาเน้นเรื่องการสร้างแรงจูงใจเชิงบวกครับ เพราะพบว่ามันยั่งยืนกว่าการใช้แรงกดดันหรือการบังคับ แล้วก็มีเทคนิคที่น่าสนใจมากคือการกระตุ้นให้เราเอ่อแข่งขันกับตัวเองครับ ใช่ครับ คือให้เทียบพัฒนาการของตัวเองกับตัวเราเมื่อวานนี้ ไม่ใช่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา เพราะว่าการที่เราเห็นความก้าวหน้าของตัวเองนี่แหละ อืม มันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยครับ ที่จะทำให้เราอยากไปต่อ
ค่ะ การแข่งกับตัวเองนี่ฟังดูสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นที่เหมือนกับว่าเราต้องรับบทบาทเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งบทบาทที่บ้านที่โรงเรียนกับเพื่อนๆอีก การเข้าใจบทบาทตัวเองนี่ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตเหมือนกันใช่ไหมคะ
องการค้นหาเพื่อตอบคำถามสำคัญให้ได้ว่า ฉันเป็นใคร แล้วก็ฉันต้องการอะไรกันแน่ แหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ครับว่า การที่วัยรุ่นได้ลองผิดลองถูกในบทบาทต่างๆ เนี่ย แล้วก็ได้รับ feedback ที่เหมาะสมนะ มันจะช่วยให้เขาสร้างตัวตนที่ชัดเจนขึ้นมาได้ ซึ่งอันนี้แหละเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆเลยสำหรับชีวิตในวัยผู้ใหญ่ต่อไปครับ
ฟังดูเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ นอกจากการค้นหาตัวตนแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ด้วย แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แค่ต้องฝึกฝนมัน เช่น การมองนอกกรอบ การลองแก้ปัญหาด้วยวิธีใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับเอ่อรูปแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งทักษะนี้มันก็เชื่อมโยงกับอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องความคิดเชิงบวกครับผม
อ๋อ ความคิดเชิงบวกเนี่ย คือไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีแบบสวยๆ ฟุ้งๆ อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันคือการมองสถานการณ์ตามความเป็นจริงนะ แต่ว่าเลือกที่จะหามุมมองที่เป็นประโยชน์ หรือว่าหาบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ตาม คล้ายๆ กับเรื่องเล่าจีนไส้วงเสียม้านะครับ ที่ว่าในเรื่องร้ายอาจจะมีดีซ่อนอยู่ ในเรื่องดีก็อาจจะมีร้ายแฝงอยู่ก็ได้ การคิดแบบนี้มันช่วยให้เราตั้งสติได้ รับมือกับปัญหาได้ แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ดีขึ้นครับ
สรุปแล้วนะคะ การเดินทางเพื่อเข้าใจตัวเองเนี่ย โดยเฉพาะในวัยรุ่น มันคือกระบวนการที่ต่อเนื่องจริง ๆ ทั้งการรู้จักตัวเอง รู้ว่าศักยภาพมาจากไหน แล้วก็พัฒนาได้ยังไง เข้าใจแรงขับเคลื่อนข้างในตัวเอง ตั้งเป้าหมายจากสิ่งที่สำคัญกับเราจริง ๆ นะคะ แล้วก็จัดการกับบทบาทที่หลากหลายในชีวิต และที่สำคัญคือเผชิญหน้ากับภารกิจการสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยมีเครื่องมือสำคัญคือเออทัศนคติเชิงบวก แล้วก็การมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย และเมื่อเราเข้าใจปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ที่หล่อล้อมตัวตนและความต้องการของเราแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้คือ ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ แบบนี้ การที่เราเข้าใจตัวเองจริง ๆ รู้จักปรับมุมมอง แล้วก็มุ่งพัฒนาตัวเองจากจุดที่เราเป็นอยู่เนี่ย โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปวัดไปเทียบกับใครตลอดเวลา แต่เราโฟกัสที่การเติบโตของเราเองจริง ๆ มันจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ